เป็นไปได้ ทีนี้ยกมือขวาขึ้นมาครับต่อไปนี้เอาออกมาจริงๆนะครับมือขวากำกำปั้นไว้ชูแต่ไม่ชี้ไปข้างบนครับ ต่อไปนี้ถ้าบอกฟ้าชี้ข้างบนถ้าบอกดินชี้ข้างล่างถ้าบอกหินให้โบกมือต้องมีสติอยู่กับตัวเองอย่าเชื่อคนอื่นครับต้องเชื่อตัวเองไว้ก่อนหมายความว่า บางครั้งคนอื่นพาทำผิดก็ผิดตามอย่างนั้นไม่ใช่นะครับเราต้องมีสติมีปัญญากับตัวเองเรียกว่าฟ้า ดิน หิน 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 ฟ้าโอ้ยดีมากดิน หิน หินหิน ต่อไปนี้ใครเห็นออกมา เดี๋ยวเอาออกมาเอง เดี๋ยวดูก่อนเตรียมตัวครับอันนี้ example ต่อไปเอาจริงฟ้า ดินหิน หินฟ้าดินดิน บางคนสติกลับมาเร็วมากบอกฟ้าดินดินเฮ้ย อย่างนี้เลย โค้งไปงงนี้เลย ยังดีกลับตัวทัน เห็นไหมบางทีคนไม่มีสติเนี่ยคนอื่นพาไปไหนทำผิดก็ผิดตามเห็นไหมต้องมีสติอยู่กับตัวเองนะครับเอาใหม่ทีนี้เอาจริงฟ้า ดินหินหินฟ้าดินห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 ินดินอ้าว ยังเหมือนเดิม ผิดเยอะไป ต่อไปนี้ มาเล่นเกมนี้เกมสุดท้ายเลยนะครับตอนนี้เหลือคนสุดท้ายมีรางวัลให้ เป็นบัตรอาบน้ำฟรีที่ฟาร์มจระเข้ มีต่อไปนี้ครับมีคำว่านักเรียนให้ทำตามไม่มีคำว่านักเรียนอย่าทำ ฝึกการฟังครับ มีคำว่านักเรียนนำหน้านะครับและตามด้วยประโยคอะไรก็แล้วแต่ให้ทำตามแต่ถ้าไม่มีคำว่านักเรียนอย่าทำใครทำแสดงว่าผิดฝึกการฟังในหลวงพระองค์ตรัสว่าการฟังที่ดีมีพลังอยู่3อย่างคือได้ยินเข้าใจนำไปปฏิบัติก็คือปฏิบัติได้ถูกต้องบางคนได้ยินแต่ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่นำไปปฏิบัติได้นะครับไม่สามารถนำไปปฏิบัติได้บางคนได้ยินแล้วเข้าใจด้วยแต่ไม่ปฏิบัติก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรฉะนั้นพลังในการฟังต้อง ได้ยินเข้าใจและนำไปปฏิบัตินะครับเตรียมตัวครับมีคำว่านักเรียนให้ทำไม่มีอย่าทำทดสอบนักเรียนยืนขึ้น นั่งนานเลยปวดเมื่อยนะครับมีอย่าโกหกมาแถวนี้ด้วยนะ นักเรียนแถวตรงมีคำว่านักเรียนให้ทำไม่มีอย่าทำนะครับ ขอยืนอนุญาตนะครับขอแป๊บหนึ่งนะครับแหว นี่เห็นหมดเลย นักเรียนแถวตรง นักเรียนหันหลังไปทางนู้น เอา นักเรียนหันหลังโน้นหันหน้ามาทางนี้ เห็นไหมสติ ไม่อยู่กับตัวเลย เป็นไปได้เอาไหมนักเรียนแถวตรง นักเรียนปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง ผิดแล้ว มีคำว่านักเรียนให้ทำไม่มีอย่าทำ เข้าใจไหมครับเอาใหม่นักเรียนยกมือขวาขึ้น เอามือลง แน่ถ้าไม่มีคำว่านักเรียนอย่าเอาลงครับนักเรียนเอามือลง ยกมือขึ้น นะ ถ้าใครทำไม่มีคำว่านักเรียนแล้วทำแสดงว่าผิดต่อไปนี้ต้องนั่งลงครับใครผิดต้องนั่งลงนะครับต้องมีความซื่อสัตย์กับตัวเองเขาบอกต้องซื่อสัตย์ครับ เริ่มต้นเลยต้องซื่อสัตย์กับตัวเองก่อนเราอยากให้คนอื่นซื่อสัตย์กับเราใช่ไหมครับเช่นนี่จบแล้วจะออกไปทำงานเนี่ยไม่มีที่ไหนที่เขาไม่ต้องการคนที่มีความซื่อสัตย์นะครับเขาต้องการคนที่มีความซื่อสัตย์ที่สุดแต่ต้องซื่อสัตย์กับตัวเองใครซื่อสัตย์กับตัวเองได้แน่นอนครับเราจะไม่ผิดอะไรกับใครเลยนะครับอ้าวเตรียมตัวครับนักเรียนแถวตรง เดี๋ยวครับต้องมีความซื่อสัตย์ใครผิดต้องนั่งลงนะครับเขาบอกซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานไม้คดเอาไว้ทำขอเหล็กงอเอาไว้ทำเคียวแต่คนคดโกงเพียงอย่างเดียวอันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ นักเรียนขวาหัน ฟังให้ดีแล้วทำให้ถูกครับ นักเรียนขวาหัน โอ้จบไปแล้วเนี่ยต้องใช้สติมากๆเลยนะครับนี่นักเรียนขวาหัน ห้ามผิดพลาดไม่ได้เลยผิดพลาดโดนไล่ออกจากงานนะครับ ขวาหัน เว้ยสมแล้ว สมที่เรียนมา นักเรียนขวาหันโอ้โหสติดีมากครับปรบมือหนึ่งครั้งนะ <laughs> ไปเอาจนได้ โอ้มีคนซื่อสัตย์นั่งลงแล้วนักเรียนปรบมือหนึ่งครั้ง ในหลวงพ่อองค์ตรัสว่าควรให้โอกาสคนทำผิดเป็นครั้งที่สองครับแต่อย่าให้ถึงครั้งที่สามหมายความว่าคนเรามีโอกาสทำความผิดได้เสมอครับพลั้งเผลอได้ เราไม่เคยเป็นผู้ใหญ่มาก่อนนี่ เราไม่เคยเรียนรู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกมาก่อนนี่ใช่ไหมเราเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นย่อมมีโอกาสผิดแต่ว่า เมื่อผิดแล้วเนี่ย เมื่อเขาให้โอกาสอย่าให้เสียโอกาสอย่าผิดอีกนั่นเองครับอย่าผิดซ้ำซากครับนะฉะนั้นเมื่อได้โอกาสต้องทำโอกาสใหม่ฉะนั้นยืนขึ้นครับนักเรียนยืนขึ้นต้องให้โอกาสอีกครั้งต่อไปนี้ไม่มีโอกาสอีกแล้วนะอย่าพลาด นะครับนักเรียนแถวตรง